สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดภาพเส้นผม น้องชมพู่ เปิดภาพเส้นผม น้องชมพู่ที่พบบนภูเขาและในรถของลุงพล เทียบองศารอยตัดชัดๆ จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร อ่านคำพิพากษาจำคุก ลุงพล จำเลยที่ 1 มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 291 317 วรรคแรก ฐานกระทำโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย จำคุก 10 ปี และพรากเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันสมควร จำคุก 10 ปี ส่วนป้าแตนจำเลยที่ 2 ยกฟ้อง ภายหลังเจ้าพนักงานตำรวจตั้งข้อสงสัยว่าจำเลยที่ 1 เป็นคนร้าย จึงมีการเข้าตรวจค้นรถยนต์จำเลยที่ 1 พบเส้นผม 16 เส้น และวัตถุพยานอื่น โดยผลการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ ประกอบกับคำเบิกความของพยานผู้เชี่ยวชาญ ปรากฏว่าเส้นผม1เส้นที่ตกอยู่ในรถจำเลย มีองศารอยตัด หน้าตัด และพื้นผิวด้านข้าง ตรงกันกับเส้นผมผู้ตาย2เส้น ซึ่งตรวจเก็บได้จากบริเวณที่พบศพผู้ตาย เส้นผมทั้ง3เส้นถูกตัดในคราวเดียวกัน ด้วยวัตถุของแข็งมีคมชนิดเดียวกัน เชื่อว่าจำเลยที่1เป็นผู้ใช้ของแข็งมีคม ตัดเส้นผมผู้ตาย แต่ด้วยเหตุที่เส้นผมมีขนาดเล็กมาก จึงไม่สังเกตว่าเส้นผมผู้ตายเส้นหนึ่งตกอยู่ในรถยนต์ของตน การสืบสวนสอบสวนของเจ้าพนักงานตำรวจในคดีนี้ไม่ได้มุ่งเป้าไปยังจำเลยที่1มาแต่แรก หากเกิดจากการรวบรวมพยานหลักฐาน และตั้งข้อสันนิษฐานอย่างเป็นลำดับขั้นตอน ดังวินิจฉัยไว้ข้างต้น โดยไม่ปรากฏว่าผู้ที่เกี่ยวข้องคนใดมีสาเหตุโกรธเคือง หรือมูลเหตุชักจูงในการใส่ร้ายจำเลยที่2จึงเชื่อว่าจำเลยที่1เป็นคนร้ายที่พาผู้ตายขึ้นไปบนภูเขาเหล็กไฟ ขณะพาผู้ตายขึ้นไปบนภูเขาเหล็กไฟ จำเลยที่1รู้หรือไม่ว่าผู้ตายถึงแก่ความตายแล้ว หรือยังมีชีวิตอยู่ เห็นว่าจำเลยที่1ไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกับโจทก์ร่วมทั้งสองหรือผู้ตายมาก่อน จึงไม่น่าเชื่อว่าจำเลยที่1มีเจตนาฆ่าหรือเจตนาทอดทิ้งผู้ตาย ประกอบกับรายงานการตรวจศพผู้ตายพบรอยช้ำใต้หนังศีรษะบริเวณหน้าผากด้านซ้าย และท้ายทอยเป็นจ้ำๆจึงอาจเป็นกรณีที่ผู้ตายหมดสติไป ส่วนจำเลยที่1ไม่ได้ตรวจดูให้ดีเลยพาผู้ตายไปทิ้งไว้บนภูเขาเหล็กไฟ การกระทำของจำเลยที่1เป็นความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ส่วนที่โจทก์ฟ้องว่าจำเลยทั้งสองร่วมกันเคลื่อนย้ายศพนั้น เห็นว่าภายหลังวันเกิดเหตุจนถึงวันนี้ที่พบศพผู้ตาย โจทก์ไม่มีพยานคนใดเบิกความว่าเห็นจำเลยทั้งสองขึ้นไปบนภูเขาเหล็กไฟ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ